หมดมานี่คือมดแดง
อ้าวสบายดีพี่น้องมุทุกคนทุกคนเนาะพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วคนขี้หลายท่าจอมผู้ปลอมผิวดำคือเก่าพี่น้องเนาะทางช่องน้ำเย็นท่าวังเพา มื้อนี้สิอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรผสมคือเก่าพี่น้องเนาะ เฮ็ดจะได้สักคนหัวใจมันหัวใจมันเกษตรว่าซั่นซะเนาะ <laughs> เออไปเบิ่งฟาร์มบ่แม่นฟาร์มดอกเป็นคอกเลี้ยง นกกระทาอยู่เทิงอยู่เทิงหนองว่าซั่นเนาะ เออและเจ้าของอัน เจ้าของน้องหรือว่าเจ้าของเพิ่น เจ้าของอันอิหยังวะเฮ้ย เจ้าของนกกระทาเนาะ
เออ
นี่เอาสบายดีเพิ่นแน่
ของนกกระทา เจ้าสบายดี
โอ้ <laughs> เออ
โอ้เอาแม่จะยกแม่นั่นน่ะมันจะดำบ่ยก
โอ้ย
ตายแล้วกูไก่
ไปไปสิให้พี่น้องไปเบิ่งนกกระทาอยู่เทิงหนองเนาะพี่น้องเนาะทั้งลมก็มีป้าทั้งเทิงมี นกกระทาเนาะ
มันขี่ลง
เออขี่ลง
ปลากิน
ไปไปเบิ่งก่อน อ่ะสิพาทุกคนไปเบิ่ง อันนั้นเนาะ นกกระทานกกระทาอยู่เทิงหนองพี่น้อง <laughs> นี่เจ้าของเพิ่นนำพาไปเบิ่ง โอ้เพิ่นเฮ็ดเก้ยกายออกไปได้พี่น้องได้ เพิ่นสิปลุกปลุกอันเอิ้นหยังปลุกคอกมันเนาะ
อืม
ปลุกคอกนกกระทาปลุก
เห็ดศาลามัน
เออเฮ็ดศาลาศาลาแคบน้อง มีจักโตอยู่นี่นะ
โอ้หลายอยู่
โอ้โอ้มันออกได้นี่เนาะ
มันบิน
โอ้ให้อาหารพี่น้องกำลังให้อาหารมันอยู่ นี่พี่น้อง นกกระทาอยู่นี่เท่าไรจักโตนี่นะ นี่นี่อยู่ในจุก
ประมาณห้าสิบ
กระสุมตัวนี้ห้าสิบเนาะ
แม่น
รวมทั้งนี้ก็ต่างหากอีกแม่นบ่
แม่น
เท่าไรเนี่ยทั้งนี้
ให้กับ รวมๆแล้วประมาณห้าหกสิบนี่ล่ะ
รวมรวมทั้งหมดนี่
แม่น
ตัวนี้พอพันไม่พันบ่นี่ หรือว่าในใดนี่
ตัวนี้มันแยกออกซื่อมัน
เอ่อ เก็บไข่คู่มือบ่
แม่น
แต่ว่าช่วงนี้
ช่วงนี้มันหยุดไข่แล้ว
ช่วงนี้หยุดไข่แล้วเนาะ
นี่แต่ เอาโตมันไปขายเหรอ เลี้ยงโตให้โตมันใหญ่
โอ้ถือว่าสุดลูกแล้วเนี่ย
มันสุดเลยอ่ะ
สุดลูกแล้วแต่บ่ได้เก็บมาจักจักมือจักวันละ
ก็สองอาทิตย์อยู่ มันไข่ประมาณ เกือบปีหนึ่งมันไข่นะ นกนี่
ในระยะปีหนึ่ง
แน่นปีปีหนึ่งมันเก็บซุมื้อ
เก็บชั่วมือ
เก็บไข่มันซุมื้อ
อันในในจำนวนนกของเจ้านี่ประมาณห้าสิบโตนี่เจ้าเก็บไข่มือละมือละจักหน่อย
ในหกสิบนี่สิได้อยู่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบหน่อย
แม่น
เออ
พอมันมีมันมีตัวผู้นำได้เลยเนี่ย
เออตัวผู้เนี่ยตัวบางมันก็บางบางโตมันก็บ่ไข่หมดทุกโตเนาะ
แม่นส่วนหลายเขาบ่เอาเองอันนี้
อันนี้บ่เองบ่นี่
แม่น
อ๋อ
เขาเก็บเขาเก็บเอาไข่มันแล้วเอาเข้าตู้พัก
อ่ะ
เอาเข้าตู้พักแล้วก็เขาก็ไปบอกออกมาเป็นโต
อืม
เอาเข้าตู้พักแล้วมันออกเองดอกในตู้พักนะ
นี่เจ้าเลี้ยงมาแต่ด้นหรือบ่นี่
ด้นอยู่
เออจักปีละหาอ้าย
ก็สองสามปีแหละ
สองสามปีเลยบัดนี้อยู่ อยู่อยู่ในน้องเฮานี่ก็มี มีปลาอีก
มีมี
มีปลาหลายหลายหลายชนิด
แม่น เด้
ถือว่า
มันกินหัวหานอยู่
เอ่อกินหัวอาหารหรือว่ากินขี้นกกระทาลงไป
กินหัวหานกินขี้ได้เนี่ยเอาขี้ลงเลย
อืมพี่น้อง เพิ่นใช้วิธีแบบว่า เฮ็ดอันเฮ็ดคอกนกกระทาอยู่เทิงอยู่เทิงแคมน้องเนาะ และอาศัยว่าขี้นกกระทานี้หรือว่ามูลมันนี่ลงไป ตกลงสู่น้ำแล้วก็เป็นอาหารของสัตว์น้ำอีก ก็คือปูปลาหน้าน้ำอยู่ในนี่ก็เป็นอาหารเลย ส่วนหลายปลาเจ้าอยู่ในน้องนี่ได้เกลือหัวอาหารอยู่บ่หรือว่าอาศัยแต่
บ่บ่ได้เกลือหยังเลยเกลือแต่ขี้นกอย่างเดียว
บ่ได้เกลือหยังเลย โอ
บ่ได้ยากเปลื้องห้ำเปลืองหยังเลย
บ่เปลืองหัวอาหารบ่ได้ซื้อหยังเลยแม่นบ่
แม่นบ่ได้ซื้อหยังเลย
เขาจะเว้านี่ยิงปืนลูกเดียวได้นกสองโตแม่นเนาะ
กินขี้นกโดยเฉพาะ
อ๋อคักแล้วบัดนี้ อืม นี่เพิ่นกำลังให้อาหารพี่น้องทดทดลองอันบ่แม่นทดลอง อันน่ะเกลืออาหารให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
คอกมันหักแล้วคอก
อืม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่พี่น้องเฮ็ดในพอประมาณเนาะพอดูแลทั่วถึงว่าซั่นซะ
ตะกี้มันหลายกว่านี้อยู่
แต่นี่หลายกว่านี้บ่
แม่นมันหายไปนำแล้ว
เป็นเป็นอะไรคือรุ่นน้อยเธอลง
เขามา เขามาซื้อเอาโตมันนี่เด้ เขามาซื้อเทื่อละห้าเทื่อละสิบเทื่อละเศร้าเขามาซื้อเอา
เออ เออเขาจะไปปิ้งขายนะวะ
แม่นเขาเอาไปปิ้งขายเขาเขาก็เอาโตมันไปขายตอนนี้
แล้ว คือว่าอยู่ในน้องเจ้านี่มีหยังแน่นี่ มีกบนำบ่
แม่นมีกบ
อ๋อ
มีปลาดุก มีปลา
อยู่อยู่ในน้องเจ้านี่มีปลาหยังแน่อยู่นี่ปลาหลายชนิดบ่หรือว่า
ปลาปากปลานิล ปลาเก็ดแหละปลานวลจันทร์ยังล่ะ
อืม
หลายอย่างอยู่ ปลาดุกก็มีแต่ขังใส่กระสังมันบ่ให้มันลงไปกินกันถึง
อืมอืมอืม
ปลาดุกมันสิไปกินปลาหน่อยเลยอยู่ในหนอง
แม่นปลาดุกนี่มันจะเป็นสัตว์กินเนื้อ
มีแต่เขาเรียกใส่กระสังเอา
คือว่าเห็นเลี้ยงไก่ไข่นำบ่
แม่น
อ๋อไปไปเบิ่งไก่ไข่เบิ่งนี่พี่น้อง
ไก่ไข่เก็บซุมื้อ
ใช่ด้านแห่บ่ได้บ่ตึกปลาเนี่ย บ้านแห่บ่ได้บ่ตึกได้สองสามโล
ผู้ใดผู้ใดที่มักทางด้านการเกษตรพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อ